รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราสองคนในรายการเรียนรู้คู่วัฒนธรรม
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้พวกเรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ค่ะทุกๆวันพุธนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ จะมีกิจกรรมณลานวัฒนธรรมค่ะ
ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมเกี่ยวกับทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มีกิจกรรมลานวัฒนธรรมนำสันติสุขหนึ่งหลักสูตรหนึ่งศิลปวัฒนธรรมค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายในงานมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
กอดตัวเอง
และนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในงานจะมีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลสามโรงเรียนยะตาอำเภอรามัน และโรงเรียนผดุงศาสตร์ตำบลยุโปค่ะ
ค่ะภายในงานก็จะประกอบกิจกรรมไปด้วย หนึ่ง การละเล่นไทยหลักสูตรสังคมศาสตร์ สอง อาณาซีตหลักสูตรภาษามลายู สาม การแสดงจินตลีลาหลักสูตรนิเทศศาสตร์ สี่ ดอกไม้จากถุงน่องหลักสูตรวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม ห้า ผลิตสื่อเพื่อประชาธิปไตยหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ หก อาหารท้องถิ่นหลักสูตรเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
และเจ็ดนะคะการทำเมี่ยงคำจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทั่วไป แปด ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น หลักสูตรเกษตรศาสตร์ เก้า การประดิษฐ์ของที่ระลึก ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม จากหลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ชุมชน หลักสูตรการตลาด สิบเอ็ด ก็คืองานใบตอง สิบสอง แกะสลัก สิบสาม ขบวนขันหมาก ซึ่งสามกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นของศูนย์ศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการแสดงจินตลีลาจากหลักสูตรนิเทศศาสตร์ค่ะ
กอดตัวเองในคืนที่ลมหนาวมา เพิ่งจะรู้ว่ามันสถานในหัวใจ ต่างกับวันที่เธอกอดฉัน วันที่เราชิดใกล้ คิดถึงเธอเหลือเกิน มองทะเลเวลาตะวันลับฟ้า ไม่ได้มีอะไรที่มันลึกซึ้ง ต่างจากวันที่มองกับเธอ ช่วงเวลาเสี้ยวหนึ่ง ก็มีความหมายอยากให้รู้ คิดถึงเธอขนาดไหนเปรียบกับฟ้า ก็ยังคงไม่พออธิบายอยากให้รู้ คิดถึงเธอกว่าใครจะเข้าใจ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มกิจกรรมนะคะ การละเล่นไทยของหลักสูตรสังคมศึกษานะคะ ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างคะ
นัสรีมีดามูลครับ
Risawatee Doloh ครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกการละเล่นแบบไทยชนิดนี้มานำเสนอให้เด็กๆดูอะคะ
ครับจากปัจจุบันนี้นะครับ เด็กรุ่นหลังไม่รู้จักการละเล่นพื้นบ้าน โดยในปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่เน้นการเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยโดยที่เด็กนี้ไม่ไม่รู้จักวิธีการทำว่าวหรือการละเล่น แบบไทยๆนี้นะครับ อ่า อ่า ทางสังคมศึกษาก็ได้จัด การละเล่นนี้มาเผยแพร่เพื่อให้เด็กๆรู้จักการละเล่นนี้นะครับ
การละเล่นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโยโย่นะครับ ช่วยส่งเสริม ให้ให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะครับ ที่เราได้ได้ทำขึ้นก็จะมีหลายแบบนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับการละเล่น ก็จะมีวิธีเล่นอย่างนี้นะครับ
นี่คือวิธีเล่นนะคะ
ครับ
เป็นโยโย่แบบดั้งเดิมค่ะ การละเล่นแบบไทย
ประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน
นี่ก็เป็นว่าวที่เด็กๆมาเล่นกันมาทำกันนะคะ เป็นแนวความคิดสร้างสรรค์แล้วแต่ความคิดใครจะเป็นยังไงนะคะ โดด ออกมาเป็นได้อย่างนี้
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์
อาจารย์
ก็คือตอนแรกต้องเกริ่นนำก่อนนะคะ ก็คือสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการดูแลหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นสภาวะโลกร้อนเหล่านี้เป็นต้น คราวนี้เนี่ยโครงการของอาจารย์เนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับการเอาขยะนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่าประดิษฐ์เป็นสิ่งของนะคะ ก็คือในที่นี้เนี่ยก็จะจัดเป็นการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากถุงน่องนะคะ แล้วก็ประดิษฐ์เป็นดอกไม้เพื่อที่จะเอาเอ่อมาทำ เป็น เอ่อ
ของประดับ
ของประดับตกแต่งค่ะ เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาเรื่องเรื่องขยะด้วย
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
อ๋อ แล้วเป็นไงน้องทำได้ยัง ยังไม่ได้ แล้วน้องๆไปจากที่ไหนบ้างแล้วนี่ กลุ่ม กลุ่มนี้กลุ่มนี้ แล้วตรงไหนอีก
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมกับกิจกรรมณลานวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับรายการเรียนรู้คู่วัฒนธรรมได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
และวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ